สวัสดีค่ะ blah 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 นะคะ พบกันเช่นเคยนะคะกับ ช่องนางไหมไพ่ยิปซี channel นะคะ วันนี้แม่หมอนางไหมก็ยังชั่วดีขึ้นมากแล้วเสียงใสแจ้วเบิกบานบุรีเหมือนเดิมนะคะ กับ topic นี้หัวข้อนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องที่ว่า ความสัมพันธ์เนี่ยที่มันแตกร้าวไปแล้วเนี่ย จะมีวันผสานรอยร้าวหรือไม่คะคุณประมาณนี้นะคะ มี1 2 3 4เช่นเคยนะคะ เลือกหมายเลขที่คุณ ดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ เลือกไว้ในใจเลยนะคะ เรามาดูกันเลยกับหมายเลขที่1นะคะ หมายเลขที่1เรามาดูกันเลยนะคะว่า <coughs> ความสัมพันธ์เนี่ยคือมันแตกร้าวกันไปแล้ว ถึงอาจจะไม่แตกร้าวอาจจะเป็นแบบประมาณว่าเงียบกันไปต่างคนต่างเงียบหรือว่าอะไรที่มันทำให้ ไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่มีความสุขไม่มี happy ending อะไรแบบนี้เนาะ และจะมีวันมา ผสานรอยร้าวได้หรือไม่นะจ๊ะ อะไรเนี่ย ไหนดาบ สองไม้ นะ แล้วก็เก้าไม้ Knight of Wands เก้าไม้คุณ นะ เก้าไม้ หมายถึงว่าเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะยุ่ง เนาะ ค่อนข้างที่จะยุ่งมาก แล้วก็เป็นคนที่ ใจเด็ดมาก เนาะไนท์ดาบเนี่ย แต่ก็ยังแบบว่ายังอยากรู้อยากเห็นนะ มันมีสองไม้อยู่เนี่ย สองไม้ก็คืออยากรู้อยากเห็นอยากรู้เรื่องราวของเราแหละ <coughs> นะ แต่เขาก็แบบค่อนข้างที่แบบว่า มีอีโก้ใจเด็ดแบบ ยังไม่ take action อะไร นะเก้าไม้ก็คือยังยุ่งอยู่ยัง ไม่รู้จะเอายังไงดีกับชีวิตเขาสับสน นะ ชีวิตเขาสับสน ในหนึ่งใจมีหนึ่งเดียว นะคะ ดูสิ จิตวิญญาณฉันเป็นของเธอ ความเด็ดขาดของเธออ๋อ ก็คือ เนี่ย Knight ดาบเนี่ยเขาคิดว่า คุณเป็นคนที่ ใจเด็ดเขาก็เลยยังไม่กล้าที่จะ take action หรือว่ายังไม่กล้าที่จะ เดินหน้าต่ออะไรประมาณนี้เนาะความสัมพันธ์มันจะเป็นประมาณนี้นะเขาก็ยังตัดสินใจอยู่ยังไม่รู้จะเอายังไงนะคะคือเก้าไม้เนี่ยไม่รู้จะเอายังไงดีประมาณนี้แหละ ว่าเอ๊ จะทำยังไงแต่ว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ยังอยากจะรู้ยังอยากคิดถึงคุณอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ สองไม้เรามาดู อีกซิว่าเราจะมีประสานรอยร้าวกันได้ไหมนะจ๊ะประสานรอยร้าวกันได้ไหมได้สิ10เหรียญ Ten of Pentacles The Star โอ้ นะคะโอ้ Seven of Pentacles ก็คือตอนนี้เขากำลังคิดอยู่ เขากำลังคิดอยู่นะเพราะว่าคุณน่ะก็คือเป็นหนึ่งเดียวในใจของเขานะจิตวิญญาณของคุณน่ะ เป็นของเขาเนี่ย10เหรียญเนี่ย10เหรียญเนี่ยขึ้นมานะคะ Ten of Pentacles เนี่ยขึ้นมาก็หมายถึงว่าเขาน่ะมีความที่รักคุณมาก The Star หมายถึงว่าความหวังความคิดความอะไรที่มันบรรเจิดเข้ามาในหัวเขานะเขากำลังหาทางที่จะ take action อยู่นะคะกำลังหาทางที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่ นะคะประมาณนี้ กำลัง ทำอยู่ <laughs> กำลังทำอยู่ เห็นไหมSeven of Pentacles น่ะ7เหรียญกำลังทำอยู่ คุณคือคนในฝันของฉันแม่หมอก็จะดูไพ่ การ์ดแทนใจไปด้วยเลยอะไรประมาณนี้นะควบคู่กันไปเนาะกับไพ่ Oracle นะจ๊ะ คุณคือคนในฝัน ยอมรับในแบบที่เป็นฉันก็หมายถึงว่าต่างคนต่างมีอีโก้น่ะเนาะเขาก็ให้ยอมรับ ในแบบที่เป็นฉันนะคะอยู่ในระหว่างการเดินทางนะคะ ก็คืออยู่ในระหว่างไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละคืออะไรก็อยู่ในระหว่างการที่แบบ กำลังที่จะ คิด จะทำยังไงให้กลับมา ในชีวิตของกันและกันได้ประมาณนี้นะจ๊ะ เรามาดู ไพ่ ทูตสวรรค์ว่าจะแนะนำอะไรเราเนาะ มาดูซิไพ่ทูตสวรรค์จะแนะนำอะไรเราจ๊ะ ไพ่ทูตสวรรค์บอกว่าพูดเรื่องที่เป็นมงคลแต่เช้าตู่นะจ๊ะคุณนะจ๊ะปลดปล่อยนะคะปลดล็อกทางออกมันจะมีทางล็อกมันจะมีทางออกความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีการปลดปล่อยปลดล็อกกันนะคะใจเย็นเนาะกงล้อแห่งโชคชะตาจะนำพาแต่ โชคดีมาสู่คุณน่ะ คุณก็อยู่เฉยๆสวยๆไปเดี๋ยวเขาก็จะมาติดต่อคุณเองเขาจะมา take action เองนะจ๊ะความเข้มแข็งเท่านั้นที่จะเป็นเกราะกำบังเราก็เข้มแข็งเข้าไว้นะอย่าไป คิดมากวิตกกังวลจนเกินไปทำให้เราเครียดนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยมั่นคง ก็คือถ้ากลับกันมา return กันมาได้นะคะ มีการประสานสัมพันธ์รอยร้าวนี้ได้ ก็ความรักก็จะเป็นไปอย่างมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคงอย่างแน่นอนค่ะ blah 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 จ้า blah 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 จ้า มาพบกับหมายเลขที่2นะคะ หมายเลขที่2ในหัวข้อที่ว่า ความสัมพันธ์ที่มันแตกร้าวไปแล้วเนี่ย นะ มันจะมีโอกาสได้มาเชื่อมความสัมพันธ์ กันไหม อะไร มีโอกาสได้มาประสานสัมพันธ์รอยร้าวนี้ไหมอะไรประมาณนี้นะ จะเป็นได้ทุกสถานะนะคะ อย่างเช่นอาจทะเลาะกันหรือว่าอาจจะเงียบไปหรือว่าหายไปเฉยๆหรืออาจจะมีปัญหาอื่นๆต่างๆนะคะ ก็ดูได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะสำหรับผู้ที่เลือกหมายเลขที่2นะคะ ว่า ความสัมพันธ์ที่มันแตกร้าวเนี่ย มันจะมีวันประสานรอยร้าวหรือไม่นะจ๊ะ Queen of Wands Queen ดาบเอ้ยไม่ใช่ Wand ไม้ Queen ไม้ไม่ต้องไปขานหรอก ขานแล้วก็ขานผิด <laughs> แล้วก็ชอบขวาน10ไม้ Queen ไม้10ไม้นะคุณ เนี่ย10ไม้ Ten of Wands 10ไม้ The Green Man นะคะThe Green Man ก็คือ หมายถึง แม่หมอมองว่า ไม่คุณก็เขานะคะ ในการตัดสินใจในครั้งนี้แล้ว มันจะเป็นอะไรที่ยาก นะคะ เป็นอะไรที่ยากมากที่จะมาประสานรอยร้าวกัน แต่แม่หมอว่ายังมีความรู้สึกที่ดีๆให้กับกันอยู่นะคะ ยังมีความรู้สึกที่ดีๆให้กันอยู่ แต่ก็ยังแบบอีโก้ ต่อกันอะไรเงี้ย ก็คือช่วงนี้ยังไม่มี take action อะไรนะคะ ยังไม่มีการที่จะคิดจะประสานรอยร้าวอะไรต่างๆ หมายถึงว่าฉันได้ตัดสินใจไปแล้วอะไรเงี้ย มันรู้สึก พอได้ตัดสินใจไปแล้ว มันก็รู้สึกแบบว่า มันโล่ง มันคลี่คลาย มัน เหมือนกับได้ปลดปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมายถึงว่า จบกันไปอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน มันเหมือนรู้สึกว่า มันไม่อึดอัด มันค่อยยังชั่วหน่อย มันไม่ตึงเครียดมากเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ความเด็ดขาดของเธอน่ะเห็นไหม แสดงว่าคุณน่ะเป็นคนที่เด็ดขาดควีนไม้ก็คือแบบ แน่นอนฉันตัดสินใจแล้วอะไรแบบเนี้ย ฉันมีสิ่งดีๆมาให้เธอ นะคะ อย่าตัดสินคนเพียงแค่ภาพแม่หมอจะดู ไพ่การ์ดแทนใจ ร่วมด้วยไปด้วย การประกอบภาพไปด้วยนะคะก็คือนะคะ คือคุณได้ตัดสินใจแล้วแหละ นะคะว่า มันแตกร้าวกันไปแล้วตัดสินใจแล้วนะคะแต่เขาอะยังมีความรู้สึกที่ดีให้คุณอยู่เขามีสิ่งดีๆมาให้เธออย่าตัดสินคนเพียงแค่ภาพความเด็ดขาดของเธอเนี่ยอย่าเพิ่งไปตัดสินเขาอะไรประมาณนี้นะคะแม่หมอมองว่าแต่แม่หมอมองว่าคุณรู้สึกโล่งรู้สึกแบบผ่อนคลายรู้สึกแบบมันรู้สึกดีอะค่ะ นะแต่ที่เราเข้ามาถามถึงเนี่ยเราก็อยากจะรู้ความเป็นไปใช่ไหมล่ะแล้วมันจะมีวันประสานรอยร้าวกันได้ไหมดูซิจะกลับมา return หรือว่าจะ take action อย่างไรบ้างเนี่ยเนาะดูซินะคะ อะไรเนี่ย Knight of Astem Knight ดาบ Knight ดาบก็คือ9ดาบ9ดาบก็คงจะแบบ ค่อนข้างเครียดมาก ค่อนข้างที่จะยากอะนะThe Holy God The Hornet God Horn God โอ้ยไม่ต้องไปอ่านอ่านก็ไม่เป็นสูเอ้ย <laughs> ก็ประมาณนี้แหละนะคะ ประมาณว่า ค่อนข้างคิดมาก ค่อนข้างคิดมากนะคะแล้วมันก็เป็นประมาณว่ายัง ตัดขาดกันไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะใจเด็ดแล้วก็ตัดเขาไปแล้วแต่ใจเราจริงๆเรายังตัดเขาไม่ได้นะจ๊ะ ยังมีความผูกพัน เนี่ยเห็นไหมคะยังมีความผูกพันยังมีความที่อยากจะเป็นปึกแผ่นกันอยู่นะคะแต่ว่าขอห่างไปก่อนขอ อยู่แบบ เงียบๆอย่างนี้ไปก่อนเราจะ หยุด stop กันก่อนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็คำถามก็คือจะมีวันประสานรอยร้าวกันได้ไหมแม่หมอมองว่ายังไงก็ต้องได้ประสานเพราะว่าตัดกันไม่ขาดนั่นเองนะคะ นะคะมีอะไรจะบอกอีกความอบอุ่นเห็นไหมน่ะความอบอุ่นยังมีอยู่เสมอน่ะคุณนะความอบอุ่นยังมีอยู่เสมอนะจ๊ะฉันตกอยู่ในภวังค์แห่งความรักก็คือยังรักกันอยู่นั่นแหละคุณนะคะคุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจน่ะเห็นไหมก็บอกแล้วว่ายังรักกันอยู่ก็จะไปอะไรกันแล้วอะไรอภัยให้กันก็ได้หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันเถอะนะจ๊ะคุณขา นะคะเดี๋ยวเรามาดู ไพ่ ทูตสวรรค์การ์ดทูตสวรรค์นะคะของแม่หมอนะคะว่าจะแนะนำ อะไรเรานะจ๊ะ มาดูซิจะแนะนำอะไรเราจ๊ะ นะคะ อู้อู้อู้อุ้ย จะสังเกตเห็นหน้าไพ่นะคะเพิ่งได้ไพ่มาใหม่ไปสั่งในเน็ตนั่นแหละ แต่ว่ามันนานกว่าจะได้ สั่ง ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่เอาเรามาดูคำแนะนำนะจ๊ะชีวิตได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนรู้ซึ้งประสบการณ์น่ะคุณนะจ๊ะ ความรักดีๆกำลังมาสู่คุณเอาก็คงจะกลับมาดีกันนั่นแหละนะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆสิคุณเผชิญหน้าต่อไปนะจ๊ะ ผู้ชายก็คือผู้ชายผู้หญิงก็คือผู้หญิงก็นั่นแหละต่างคนต่างมีนิสัยประนีประนอมนะจ๊ะ ต่างคนก็ต่างมีนิสัยที่แบบว่า แตกต่างกันนะมันก็เลยมีความที่ไม่เข้าใจกัน นะก็ให้ประนีประนอมอภัยกันได้ก็อภัยกันไปนะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวเลขที่2เอ้ยหมายเลขที่2นะคะก็คือมีการ return การมีการประสานรอยร้าวกันได้นั่นเองนะจ๊ะ blah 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 จ้า blah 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 นะจ๊ะมาพบกับหมายเลขที่3 <coughs> นะคะ ใน topic หรือหัวข้อที่ว่า ความสัมพันธ์ที่มันแตกร้าวเนี่ยจะมีวัน ผสานรอยร้าวได้หรือไม่นะคะใช้ได้ทุกสถานการณ์ทุก สถานะนะจ๊ะ อาจจะทะเลาะกันไปหรือว่าอาจจะเงียบกันไปเฉยๆหรืออาจจะมีปัญหาอื่นๆเข้ามาอะไรประมาณนี้นะคะ จะมี วันประสานรอยร้าวกันได้หรือไม่เรามาดูกันเลยนะจ๊ะ The Sun The Sun The Sun หรือ Sun อะไรประมาณนี้ <laughs> อ่านไม่ค่อยจะออกแต่ก็อยากจะอ่านนะคะ King of Wands ก็คือ King ไม้นั่นแหละ แล้วก็ Page of Wands ก็เด็กไม้ มันมีการเปลี่ยนแปลงอะเนาะมันมีการเปลี่ยนแปลง นะคะ มีการที่แบบว่าการตัดสินใจ นะมีการกระทำที่แบบว่ามันเหมือน กับว่าตัดสินใจแล้วว่าจะเงียบกันไปหรือว่าจะ ห่างหายกันไปอะไรประมาณนี้เนาะมันมีการเปลี่ยนแปลง แต่แม่หมอมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่ดีขึ้นนะอาจจะเป็นโอกาสให้ต่างฝ่ายต่างไปคิดไปทบทวนคิดทบทวนอะไรประมาณนี้นะคะ แม่หมอก็จะดูไพ่ การ์ดแทนใจประกอบไปด้วยนะคะ ดวงดาวดาราเสน่หา เธอรู้หรือเปล่าว่าในรอยยิ้มของเธอฉันแอบเพ้อระเมอคร่ำครวญ รอก่อน นะคะก็คือตอนนี้ก็ยังมีการต่างคนต่าง มีความคิดเป็นของตัวเองอ่ะ อีกคนนึงก็คิดไปอีกแบบหนึ่งอีกคนนึงก็คิดไปอีกแบบหนึ่งมันก็เลย ดูจะมีปัญหาดูจะมี ปัญหามีอุปสรรคค่อนข้างที่จะ ต่างคนต่าง ทิฐิหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะแต่ว่าก็ยังมีความรักให้กันอยู่นะคะคือดวงดาวดวงดาราเสน่หาเนี่ยก็คือยังมีความเสน่หากันอยู่ยังมีความคิดถึงกันอยู่ยังมี คิด แอบเพ้อละเมอคร่ำครวญถึงรอยยิ้มของเธอนะคะก็รอก่อนอะไรประมาณนี้นะคะรอก่อนรอแบบ การตัดสินใจรออะไรต่างๆแม่หมอมองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้ ประสานรอยร้าวด้วยนะคะมาดูกันซิว่าจะมีโอกาสประสานรอยร้าวไหม Queen of Chalice นะคะ Harvard แม่หมอมองว่านะคะยังมีความรักต่อกันค่อนข้างมากและเขาเป็นคนที่รักคุณมากๆนะคะ เขาเป็นคนที่รักคุณมากๆเขาอยากจะประสานรอยร้าวกับคุณอย่างแน่นอนค่ะคือคุณเนี่ยเป็นคนที่เนี่ยแหละเป็นดวงดาวดวงดาราดวงเสน่หาอะไรนั่นแหละโอ้ยลมพัดแรงมากเลยนะคะก็อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ นะคะแม่หมอมองว่าจะมีการประสานรอยร้าวกันนะคะจะมีการ take action จะมีการมาปรับความเข้าใจปรับจูนกันอย่างแน่นอนนะคะจะมีความรักความสุขให้กันอย่างแน่นอนเธอคือของขวัญอันล้ำค่าน่ะเห็นไหมคุณฉันเฝ้ามองคุณอยู่น่ะเขาดูแลดูคุณอยู่ คอยดูคุณอยู่ไม่อยากได้อะไรนอกจากหัวใจของเธอประมาณนี้นะคะเขาก็ยังรักคุณอยู่ยังมีการที่อยากจะมา take action อยากจะมาประสานรอยร้าวนะคะมีการได้ปรับจูนปรับความเข้าใจกันอย่างแน่นอนทีเดียวเลยนะคะ มีปัญหาอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะจ๊ะ จะได้มากลับมา happy ending กันอีกครั้งค่ะนะคะแล้วอันนี้เรามาดู card นะคะไพ่ทูตสวรรค์นะคะว่าอยากจะแนะนำอะไร กับเรานะคะในชาวหมายเลข3สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลใจเอ๊ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร รู้สึกไร้อำนาจในสถานการณ์เลวร้ายก็คือเราอาจจะแบบ ตอนนี้มันก็ยังเหมือนกับว่า ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาเนี่ยมาดลจิตดลใจให้ทั้งคู่ได้มารักกันนะคะ ทุกคนย่อมมีเหตุผลในการเลือกที่จะทำนะคะทำบุญทำทานหมั่นสร้างกุศล ทุกคนนะคะก็คือคุณระหว่างคุณกับเขาน่ะมีเหตุผลในการเลือกที่จะทำนะก็ เราก็อย่าไป นอยอย่าไปคิดอะไรมากนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาดลใจเจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาทั้งหลายก็คือมาดลให้คุณทั้งคู่น่ะปรับจูนการคิดถึงการเข้าหากันเขานะคะยอม คิดว่ายอมคุณนะคะ ก็อาจจะมีการมาปรับจูนกัน แล้วก็มีการมาประสานรอยร้าวกันอย่างแน่นอนนะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ blah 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 นะคะ มาพบกับหมายเลขที่4นะคะ หมายเลขที่4ใน topic หรือหัวข้อที่ว่า ตอนนี้นะคะเรามีความ แตกร้าวกันเราจะมีการมาประสาน รอยร้าวหรือไม่ ประมาณนี้แหละ ก็ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะคะ อย่างเช่น อาจจะเงียบหายกันไป หรืออาจจะมีปัญหาอย่างอื่นเข้ามาในชีวิตที่ทำให้เราต้องมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราอ่ะจะมีวันมาเคลียร์ปัญหามาประสานรอยร้าวกันได้หรือไม่นะคะ เรามาดูกันนะคะ Six of Wands ก็คือ6ไม้ นะคะ Queen of Pentacles Queen เหรียญนั่นเองนะคะ แล้วก็ Two of Pentacles 2เหรียญ แม่หมอมองว่า ก็คือยังไม่ได้ขาดหายกันไปเลยซะทีเดียว นะคะ ยังมีความ ต้องการกันอยู่ ยังมีความที่อยากจะเจออยากจะคุยกันอยู่นะ หรืออาจตอนนี้อาจจะเงียบๆไป หรืออาจจะมีภาระหน้าที่การงานหรืออะไรต่างๆที่ไม่มีเวลาให้กันซะมากกว่านะ ก็ไม่ได้จะผิดใจอะไรกันมากมาย อาจจะแบบถอยห่างไป ถอยห่างอีกนิดอีกนิดนั่นแหละนะห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> นะคะแม่หมอจะดู การ์ดแทนใจควบคู่ไปด้วยนะคะแม่หมอมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่เขาชื่นชอบคุณมากนะคะ เขาชื่นชอบแล้วก็จิตวิญญาณของฉันเป็นของเธอ เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบจันทร์ ก็ประมาณนี้แหละคุณ แม่หมอมองว่าเขาก็ยังรอคอยคุณอยู่นะ ยังรอคอยที่อยากจะติดต่อ อยากจะพูดคุย แต่อาจจะยังไม่กล้า take action มา หรือว่ารอให้คุณ take action มาก่อนหรือยังไงติดต่อมาก่อนหรืออะไรประมาณนี้เนาะเขาก็ไม่มั่นใจเขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณเนี่ย <coughs> จะยังชอบเขาอยู่ไหมแต่เขาอะชอบคุณมากๆแหละ นะคะแล้วดูซิว่าเราจะประสานรอยร้าวกันติดไหม ประสานรอยร้าวกันติดไหมจ๊ะ แม่หมอมองว่าคุณ ตอนนี้คุณตัดสินใจที่จะแบบ เงียบ ไม่อยากจะ ไม่อยากมีปัญหา มันก็ต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแหละในชาวกองที่สี่เนี่ยเนาะคือคุณตัดสินใจที่จะเงียบแหละไม่อยากติดต่อไม่อยาก take action อะไร ซึ่งเขาก็รอคอยคุณอยู่นะ แม่หมอมองว่าการที่จะ ประสานรอยร้าวกันได้ก็คือคุณติดต่อเข้าไปเลยค่ะติดต่อไปเลยประสานรอยร้าวกันนะจ๊ะหัวใจฉันเต้นแรงเมื่อได้พบหน้าเธอน่ะเขาส่องคุณอยู่นะอยากเคียงคู่กับคุณตลอดไปนะเขายังรอคุณอยู่นะเขารักคุณนะคะติดต่อไปเถอะค่ะเธอคือแสงสว่างเธอคือความสุขเธอคือทุกๆอย่างของฉันนะเขารักคุณนะคุณติดต่อเข้าไปเถอะ ไม่ต้องอีโก้มาก หรือยังไงหรือเราไม่อยาก <coughs> จะประสานสัมพันธ์แล้ว แต่น่าจะอยากประสานสัมพันธ์นะไม่งั้นไม่มาดู topic นี้หรอกจริงปะ <laughs> นะ ก็คือจะมีโอกาสแหละ ถ้าคุณไม่อยากติดต่อไปอย่างเงี้ยแม่หมอมองว่าเขาก็ มันจะมีโอกาสที่จะได้ มาประสานรอยร้าวกันอะมีโอกาสได้มาเคลียร์มา พูดคุยกันอะหรือมีการติดต่อกันมาใหม่เริ่มต้นคุยกันใหม่หรือเริ่มต้นทุกอย่างแบบ <coughs> เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแม่หมอมองว่าเรามาดู ไพ่ อะไรอะ ไพ่ทูตสวรรค์อยากจะบอกอะไรเรา โชคชะตาฟ้าลิขิตคุณคือโชคชะตาฟ้าลิขิตของกันและกันนะจ๊ะความทุกข์เข้ามาเพื่อให้เราได้เรียนรู้จะไม่ต้องไปแบกรับเนี่ยแสดงว่าคุณก็เครียดกุ้มมากปวดหัวปวดสมองนะคะจงเอาชนะเสียงในหัวด้วยเสียงหัวใจถ้าคุณต้องการอะไรใจคุณต้องการแบบไหนคุณจัดไปเลยค่ะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลใจเนี่ยไหมก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็เหมือนกับอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่ยิงธนูอะอะไรอ่ะ ที่ยิงธนูใส่แล้วคนก็รักกันอะไรอ่ะ <laughs> ก็จำไม่ได้อ่ะนึกไม่ออกเลยเอา จงเชื่อมั่นแห่งศรัทธาไปสุดท้ายคุณก็นั่นแหละใจคุณต้องการอะไรคุณก็จัดไปเลยคุณยังรักเขาอยู่คุณก็ทักเขาไปก่อนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องให้เขาทักมาก่อนนะคุณเนาะ ประมาณนี้แหละนะมีโอกาสได้ประสานรอยร้าวกันนะจ๊ะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ที่จะ เริ่มต้นใหม่ ที่จะ ผสานความสัมพันธ์ในความสัมพันธ์นี้ให้ดีขึ้นนะคะ ก็จบไปใน topic นี้นะคะแม่หมอก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับคอมเมนต์ต่างๆ Subscribe มากันเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คลิก คอมเมนต์ความคิดเห็นต่างๆแม่หมอก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามของทุกๆท่านด้วยนะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ blah blah blah